บทที่ สี่ การแทรกเสียงและวิดีโอ ในคลิปนี้จะสอนในเรื่องการแทรกเสียง แทรกวิดีโอ และการบันทึกเสียงในโปรแกรม PowerPoint วิธีการบันทึกเสียง การบันทึกเสียงต้องเตรียมอุปกรณ์และเชื่อมต่อไมโครโฟนเข้ากับคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อย จากนั้นทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ ให้คลิกที่สไลด์ เพื่อที่จะบันทึกเสียงในสไลด์นั้น จากนั้นคลิกไปที่แท็บ Insert คลิกที่ปุ่มเสียง Audio คลิก Record Audio จะปรากฏหน้าต่างบันทึกเสียง กดปุ่มสีแดงเพื่อเริ่มการบันทึกเสียง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม เมื่อบันทึกเสียงเสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้นจะสังเกตว่าที่หน้าจอการออกแบบจะมีรูปลำโพงอยู่ ลองคลิกเล่นดูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม การแทรกเสียงและเพลงประกอบสามารถดึงดูดผู้ฟังให้สนใจงานนำเสนอยิ่งขึ้น มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ คลิกเลือกที่สไลด์ คลิกแท็บ Insert คลิกปุ่มเสียง Audio เลือก Audio on my พี ซี เลือกเสียงที่ต้องการ คลิกที่ Insert เมื่อแทรกเสียงเข้ามาแล้ว เราสามารถกำหนดรูปแบบการเล่นเสียงได้ โดยคลิกที่รูปลำโพง จะปรากฏปุ่มทดสอบการเล่นเสียงและปุ่มระดับเสียง คลิกที่ Play เราสามารถกำหนดรูปแบบและรายละเอียดเกี่ยวกับการเล่นเสียงได้ดังนี้ค่ะ Trim Audio เป็นการตัดแต่งเสียง Fade In เป็นการปรับเสียงให้ค่อยๆดังขึ้น Fade Out เป็นการปรับเสียงให้ค่อยๆเบาลง Volume ระดับเสียง Start เริ่ม เป็นลักษณะการเริ่มเสียง มีอยู่สองแบบ คือ เล่นแบบอัตโนมัติ และแบบเมื่อคลิก Play across slide เล่นในสไลด์ทั้งหมด Loop until stop วนรอบจนกว่าจะสั่งหยุด Hide during show ซ่อนระหว่างการนำเสนอ Rewind after playing กรอกลับหลังจากเล่นแล้ว ต่อไปเป็นการแทรกวิดีโอ การนำเสนอด้วยวิดีโอสามารถบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ช่วยให้เพลิดเพลินและน่าสนใจยิ่งขึ้น มีขั้นตอนดังนี้ คลิกที่แท็บแทรก คลิกที่วิดีโอ Video on my พี ซี จะปรากฏหน้าต่างแทรกวิดีโอ เลือกวิดีโอในโฟลเดอร์ที่ต้องการ จากนั้นคลิก Insert เมื่อได้วิดีโอเข้ามาแล้ว เราสามารถปรับขนาดของตัววิดีโอได้ และสามารถกำหนดรูปแบบการเล่นวิดีโอ โดยคลิกเลือกที่วิดีโอที่แทรกเข้ามา จากนั้นจะปรากฏปุ่มทดสอบในการเล่นและปุ่มระดับเสียง คลิกที่วิดีโอ Playback Trim วิดีโอ เป็นการตัดแต่งวิดีโอ Fade in ค่อยๆ ปรากฏ เป็นการกำหนดให้มีเอฟเฟกต์เข้า Fade out ค่อยๆ เลือนหาย เอฟเฟกต์ออก Volume ปรับระดับเสียง Start เป็นการเริ่มวิดีโอ มีแบบเล่นอัตโนมัติและแบบการคลิก Play Full Screen เล่นแบบเต็มจอ Hide While Not Playing ซ่อนขณะที่ไม่มีการเล่น Loop Until Stop วนรอบจนกว่าจะสั่งหยุด Rewind After Playing กรอกลับหลังจากเล่นแล้ว เสร็จเรียบร้อยสำหรับการแทรกวิดีโอ แทรกเสียง และการบันทึกเสียงในโปรแกรม PowerPoint ค่ะ